โอเคครับหลังจากที่เราได้ ได้รับอาหารแล้วนะฮะเราก็ ทำการกระบวนการของ Grab ที่เขาขึ้นในแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราก็ไปส่ง อาหารให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ ขับรถ มุ่งหน้าสู่ อีกหนึ่งร้านนะฮะ มันขึ้นมาอีกหนึ่งร้านโอเคไม่เป็นไร เราไปได้นะเราไปอีกหนึ่งร้าน ไม่เป็นไร <laughs> เราไปได้แค่นี้ ไม่ใช่ปัญหา ไปได้ นี่ ปาดหน้าเลย ปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าไปแล้วไปแล้ว ก๋วยจั๊บอุบลนะครับเราก็ต้อง มุ่งหน้าสู่ร้านก๋วยจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บอุบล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  มีหนึ่งนะฮะ สอง แสดงว่าอยู่ร้านค้า ใช่ไหม ไม่ใช่ บริเวณนี้ ก๋วยจั๊บอุบล ถึงแล้วถึงร้านแล้ว ร้อนมากเลย
เคยโดนป่ะ กดรับงานไม่ทันอ่ะมันหาว่าเราเพิกเฉย
เดี๋ยวแป๊บนึงหกหกหกหนึ่งครับ
ครับผม
ทำงานไม่ทันเหรอ
ครับ
พี่ตั้งไว้กี่นาทีอะ
เขาตั้งตรงไหนพี่
มันมันมันจะให้รับอัตโนมัติอยู่นะอันพี่ต้องรับงานเสร็จก่อน มันถึงจะตั้งได้
ให้รับ
พี่ก็ตั้ง auto ไอ auto ก็ได้เนี่ย
กดรับอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่กดอัตโนมัติก็ได้
ถ้าเราไม่ไม่กดเดี๋ยวมันรับของมันเอง
ใช่ครับแล้วมันจะรับให้เราเอง
อ๋อ
แต่เราจะเลือกไม่ได้เดี๋ยวว่าเป็นไหนอ่ะบางทีมันไปนู่นแค่สามสิบบาท วิ่งทะลุไปอะไรนะ นู่น
สะพานสี่
มา ไปห้วยป่าลุ่งนู่นไปนู่น
อ่า อ่า
ผมทำอย่างนี้เลยดีแล้ว
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราปัดงานอ่ะช่องปัดมันจะอยู่ตรงไหน
ปล่อยปล่อยเลยมันจะดับเอง ถ้าถ้ามันขึ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
งานแบทอ่ะ
งานถ้างานอัตโนมัติอ่ะมันปัดไม่ได้เดนอกจากกดรับแล้วก็ยกเลิกอ่ะ กดยกเลิกเงี้ยยกเลิกมันก็เสียเครดิตเราพี่
แต่แต่อย่างเงี้ยเราปัดยกเลิกได้
ใช่ อันนี้เราไม่เราก็ ทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็หมดไปเหมือนวันพี่เห็นนั่นแหละ
แต่เมื่อกี้เนี่ยมันหาว่าเราเพิกเฉย
พี่พี่กดรับไม่ทันหลายรอบไปดิ
รอบเดียว
รอบเดียว รอบเดียวมันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมก็เคยหลายรอบอยู่ผมก็บางทีผมก็ปล่อยเลยมันก็ขึ้นเหมือนกัน เพิกเฉยเหมือนกันถ้าคุณเพิกเฉยเหมือนกับ เอ ไอ มันจะลดงานลงประมาณนี้ ทำนองนี้แหละ
แต่แต่อย่างนี้เราดูได้ใช่ไหมว่าเรา ไม่ได้ อันนี้เราคือเลือกงานได้
ใช่ครับอันนี้นี่เรื่องงานได้
กดกดที่เราไม่ไม่เอางานเนี่ยเราเราทำไงเรา
นี่แหละเขาก็ปล่อยทิ้งเหมือนกันกับเรา ตอนผมก็วิ่งมาใหม่มันคนพวกพี่อยู่ข้างในเขาก็บอกเหมือนกัน คืออย่าไปรับ auto เขาบอกเงี้ย auto มันลำบากเราเขาบอกเงี้ย
มันปฏิเสธยากเนาะ
เออมันปฏิเสธยาก
วันนั้นไปรอบีอินโบโอ้ยตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนขอบคุณครับ สองทุ่มกว่าแล้วก็ล็อกดาวน์วันจันทร์นะเขาออกข่าวใหม่ๆด้วยโอ้เรากลัวเนาะ
อืม
ส่งลูกค้าไม่ได้เอาเบอร์ให้เลยพี่ถ้าผมไปไม่ได้พี่โทรหาผมนะว่างั้น
พี่ทำงี้แหละดีแล้ว
เวลาเราปฏิเสธเรากดกดกากบาทใช่ไหม
ใช่กดกากบาทกด
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนอ่ะ มันจะเขียนว่าไม่เอาปฏิเสธประมาณเนี้ย
ทำไม
คพี่ไม่ต้องกดหรอกปล่อยมันเลยมันจะดับเอง
ท้องผมทำไมมันเป็นอยู่ข้างล่างวะกากบาท
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วแต่เครื่องหรือแล้วแต่รุ่น
มันแล้วแต่รุ่นของผมมัน iPhone ของพี่มัน iOS ป่ะ
iOS ไอ้นี่
เออ
Android
ไปหน่อยผม iPhone
การจราจรติดขัดเมื่อกี้เนี่ยแดดเปรี้ยงๆเลยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่ไหนครับ
เออกดรับไม่ทันเนาะ
เหรอ
มันส่งข้อความมาเตือนเลย
เหรอ
คือเฉยต่องาน วันก่อนน้องคนนั้นโดนไปสองรอบแบนงานเลยไม่ได้วิ่งไปสามวันนะ
ใช่นั่นแหละ ผมก็เคยล่อไปอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นอ่ะ
เออเจ็ดวันก็ดี
ผมล่อไปอาทิตย์หนึ่งโหเซ็งเปลี่ยนเลย
เออไปโดนเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
โดนอาทิตย์หนึ่ง
หาตกปูตกปลาเลยอาทิตย์หนึ่งเลยไปไหนได้ รับจ็อบไหนอ่ะ
ขาดงานแล้วยิ่งตกงานอยู่งานประจำไม่มีอยู่ประมาณนี้
เออ ไม่ได้ทำงานประจำด้วย
เหรอ
เรียกงานประจำเลยเนี่ย
เหรอ
ครับ
อ๋ออ๋อพี่เอาเลยนั่นแหละ
แต่โดนแบนในงานเข้าเลย <laughs> หารับจ็อบ
โอเคหลังจากที่ เราคุยกับพี่ๆเขา ปรึกษาเรื่องนี้แล้ว <laughs> เรื่องแก๊สนะฮะก็มีสั่งสั่งสรรค์ปรึกษากันบ้างนะฮะแล้วก็จะมุ่งหน้าไป ส่งของนะฮะส่งของร้านข้าวเตี๋ยวข้าวเตี๋ยวจับนะฮะก็ เฮ้ยก๋วยจั๊บอุบลนะฮะเราก็จะมุ่งหน้าไป ส่งของให้ลูกค้านะฮะเพื่อที่จะเราจะ เราต้องทำเวลาให้เร็วมากที่สุดนะฮะก็ ก็เอาความปลอดภัยเราเป็นหลัก มาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ สองก็คือเรื่องความปลอดภัยเรานะครับผมก็ หลักทางด้วยการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ <laughs> แล้วก็มุ่งหน้านะฮะ เราเบรกแรงไปหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ใช่